ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ปีกขวาฟอร์มบ้าระห่ำประจำปี สองพันสิบหก อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้กดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ คนแรกเบอร์นาโดซิวาจากโมนาโกนั่นโกจริงๆแต่ดึดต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 ึดพ่องไม่ใช่โมนาโกเจ้าของแชมป์ลีกเอิงปีล่าสุดที่ฟอร์มพุ่งกระฉูดฉุดไม่อยู่ซึ่งนักเตะที่เป็นฟันเฟืองของทีมที่ทำให้มีวันนี้ก็หนีไม่พ้นเขาซึ่งด้วยฟอร์มอันเตะตาโดนใจวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเกิดนับว่ามีข่าวมากสัตว์รัสเซียว่าบรรดาเฮียจากทีมใหญ่ๆจ้องจะจีบกันตาเป็นมันซึ่งณช่วงเวลาปี สองพันสิบหก ช่วงผลิตฟอร์มดีก็มีส่วนร่วมลงเล่นไป สิบเจ็ด นัดเลี้ยงบอลผ่าน ยี่สิบแปด ครั้งสร้างสรรค์การทำประตู ยี่สิบสอง ครั้งพังไป สอง เม็ดเบ็ดเสร็จแอสซิสต์อีก สี่ คนที่สองซาดิโอมาเน่จากเซาท์แฮมป์ตันและลิเวอร์พูลจากนักเตะที่โลกแทบไม่รู้จักกลายเป็นยกระดับกลายเป็นซูเปอร์สตาร์เข้าไปอยู่ในหัวใจของแฟนหงส์เป็นที่เรียบร้อยซึ่งในปี สองพันสิบหก การเล่นกับสโมสรนักบุญก็แทงพรุนจนพลังงานได้เป็นอันดับ หก ของตารางพร้อมกับสถิติโหดสัตว์อย่างการทำแฮตทริกที่รวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรส่วนฟอร์มกับทีมหงส์แดงก็แรงกว่าเดิมจนเขากลายเป็นทุกอย่างของหงส์แดงจนมีวลีเด็ดๆว่าที่ทีมไม่ชนะก็เพราะว่าไม่มีมาเน่กันเลยล่ะครับ คนที่สามริยาดมาเรสจากเลสเตอร์ซิตี้หากนับแต่ตอนท้ายปีคงไม่ต้องพูดเลยว่ามาเรสฟอร์มตกต่ำระยำแมวมากแค่ไหนเพราะหากจะหาเหตุผลว่าทำไมเลสเตอร์ถึงไปอยู่ใกล้โซนตกชั้นมันก็คงเป็นเพราะเขาเล่นไม่ออกนี่แหละแต่ทว่าหลังก่อนหน้าซีซั่นนี้จะเริ่มต้นขึ้นฟอร์มของเขาเรียกได้ว่าโหดสัตว์จัดได้ทุกสโมสรจนสร้างประวัติศาสตร์ให้ต้นสังกัดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรซึ่งนับจากฟอร์มในซีซั่นแห่งเทพนิยายของเขาก็สะดาวเฮี้ยลงเล่นไปสามสิบเจ็ดนัดเลี้ยงบอลผ่าน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งสร้างสรรค์การทำประตู หกสิบเจ็ด ครั้งแอสซิสต์ สิบเอ็ด ยิงไปอีก สิบเจ็ด เม็ด คนที่สี่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากโรม่าไม่สามารถแจ้งเกิดกับเชลซีแต่พี่ชายคนนี้กลับเข้าขาได้ดีกับหมาป่าโรม่าที่พี่แกเป็นกำลังสำคัญของทีมอย่างยาวเหยียดเบียดทุกคนด้วยสปีดอันเร็วจี๊ดการจบสกอร์ที่ไว้ใจได้เสมอเมื่อเจอโอกาสง้างตีนแถมเซนส์บอลของแกก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมเข้าไปทำประตูได้ตลอดซึ่งหากนับความเด็ดดวงในปี สองพันสิบหก เฉพาะที่เขาอยู่กับโรม่าก็นับว่ายอดเยี่ยมสัสๆลงไป สามสิบเก้า กดไป สิบเจ็ด เม็ดแอสซิสต์อีก สิบห้า คุ้มค่าที่สุดเลย คนที่ห้าฮวนกรัวดาโดจากยูเวนตุสนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่อที่มีชะตากรรมคล้ายกันกับซาร่านั่นคือเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกับเชลซีแต่ทว่ากลับมาระเบิดฟอร์มที่อิตาลีกับทีมเจ้าหมาลายยูเวนตุสแต่ชะตากรรมต่างกันเพราะว่ากุโรดาโดคนนี้เป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของยูเว่ที่พาทีมคว้าแชมป์เซเรียอาเมื่อซีซั่นที่แล้วและลากยาวมาถึงซีซั่นนี้ที่กำลังจะได้แบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นการย้ายทีมที่ถูกที่ถูกทางจริงๆ คนที่ หก อังเคลดิมาเรียจากปารีสแซงต์แชร์แมงตกต่ำกับแมนยูแบบเกือบกูไม่กลับจนต้องย้ายหนีมาที่ที่ดีกว่าอย่างปารีสซึ่งเจ้าตัวก็พาทีมต้นสังกัดซัดทุกแชมป์ทุกถ้วยในซีซั่นที่แล้วและซีซั่นนี้แม้จะมีฟอร์ม drop drop ลงไปบ้างแต่ยังไงเสียก็คงเป็นไปไม่ได้หากจะไม่มีชื่อเขาติดหนึ่งในสิบจะมีก็แต่ความผิดหวังเรื่องเดียวคือเขายังไม่สามารถช่วยให้ชาติบ้านเกิดประสบความสำเร็จบนเวทีระดับเมเจอร์ที่เจอความผิดหวังในรอบชิงมาแล้วสามปีติดติดกัน คนที่ เจ็ด เปโดร โรดริเกซจากเชลซีดีลที่แสนล้มเหลวตอนซื้อมาแต่ทว่าหลังจากได้ร่วมงานกับน้าคอนเต้แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนจากหลังตีนเป็นหน้ามือด้วยระบบ สาม สี่ สาม ที่ทำให้เขามีอิสระในการเล่นมากขึ้นอย่างมหาศาลจนทำให้นี่คือเปโดรคนเดิมจากชุดแชมป์บาร์เซโลนาเมื่อ สองสาม ปีก่อนและตอนนี้เขาเพิ่งเป็นขุนพลชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นล่าสุดไปเป็นที่เรียบร้อย คนที่ แปด อาเยน ร็อบเบนจากบาเยิร์นมิวนิกล็อกเข้าซ้ายตัดเข้าในแล้วปั่นขวาแสกหน้าตะข่ายขาดนี่คือนิยามการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้ชายหัวไข่ฟอร์มใช้ไหลตลอดกาลอย่างน้าเย็นที่แม้จะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยๆแต่เขาก็ถูกยกย่องให้เป็นระดับโลกอย่างไม่ต้องสงสัยเลยแม้แต่น้อยซึ่งแม้อายุอานามจะ สามสิบสาม เข้าไปแล้วแต่ทว่าฟอร์มการเล่นของเขายังคง world class ปาดไปยิงได้ตลอดจากผลงานปีนี้ที่ลงเล่นไป สามสิบหก นัดซัด สิบห้า เม็ดแอสซิสต์ สิบสอง ของเขาดีจริงๆคนที่ เก้า กาเรตเบลจากเรอัลมาดริดในซีซั่นนี้พี่หนุ่มหน้าลิงวิ่งไวคนนี้มีอาการบาดเจ็บรบกวนใจตลอดจนโดนลดบทบาทไปบ้างแต่ทว่าฟอร์มโดยรวมในปี สองพันสิบหก ก็เรียกได้ว่าแจ่มแมวแวววับจับใจทั้งในระดับสโมสรที่ช่วยให้ราชาชุดขาวก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ ยู ซี แอล อย่างยิ่งใหญ่เป็นสมัยที่ สิบเอ็ด และในทีมชาติก็รับหน้าที่แบกทีมอยู่คนเดียวจนในยูโร สองพันสิบหก พี่แกก็นำทัพตบเกรียนอังกฤษตกรอบจนเป็นประวัติศาสตร์ของชาติเล็กๆอย่างเวลส์กันเลยทีเดียวเชียวล่ะครับ คนสุดท้ายลีโอเนล MESSI จากบาร์เซโลนาคงเป็นไปไม่ได้แน่หากไม่มีชื่อมนุษย์ต่างดาวของชาวโลกคนนี้ที่ตอนนี้กล้าพูดได้เลยว่าทุกคนที่ดูฟุตบอลในประเทศไทยหรือในโลกไม่มีใครไม่รู้จัก MESSI ซึ่งในปี สองพันสิบหก อาจไม่ใช่ปีทองของเขาเท่าไหร่นักจากการพลาดในรอบชิงแบบน่าเจ็บปวดแต่ก็ยังมีแชมป์ติดไม้ติดมือนั่นคือลาลิก้าสเปนเมื่อปีที่แล้วและในปีนี้แม้วัยจะใกล้เลขสามเข้าไปทุกทีแต่เขายังผลงานดีไม่ drop เลยซึ่งตอนนี้ลงแข่งไปแล้ว ห้าสิบ นัดแอสซิสต์ สิบแปด หนยิงชนตะข่ายไปถึง ห้าสิบเอ็ด ประตูก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหยุดยิงแล้วคุณล่ะครับโดนใจปีกขวาตัวไหนบ้าง
และนี่คือขอบสนาม top สิบ หากดูแล้วชอบใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ